สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ ในเมืองฮิวิตรัฐเท็กซัส วันที่ 4 เมษายน ปี 2006 Kari Baker อายุ 41 ปี มีลูกสาวอยู่ 3 คน ลูกสาวคนแรกชื่อแคสซิดี้ คนที่ 2 ชื่อเคนซี่ และคนสุดท้องมีชื่อว่าเกรซครับ เธอทำงานเป็นครูให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง วันนั้นเธอได้ไปพบกับจิตแพทย์ในช่วงเย็นๆ ซึ่งตามข้อมูลที่ได้มา ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกัน มันต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2000 เลยล่ะครับ เหตุการณ์ในปีนั้นคือ เธอได้สูญเสียลูกสาวคนแรกของเธอที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกในสมองในช่วงปี 1998 ลูกของเธอตอนนั้นมีอายุไม่ถึง 2 ขวบ และจากไปในปี 1999 เรื่องนี้มันทำให้แครีรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอเริ่มมีอาการซึมเศร้า นอนไม่ค่อยหลับ มีผลกระทบทางจิตใจมาอย่างยาวนาน จนเธอตัดสินใจไปพบกับจิตแพทย์ เพื่อดึงสติของเธอกลับคืนมาในปี 2000 ครับ ซึ่งกว่าเธอจะเริ่มมีอาการเป็นปกติได้ มันต้องใช้เวลานานอยู่หลายปี โดยปกติแล้วแครีเป็นคนที่ร่าเริงมากๆคนหนึ่ง แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เธอต้องสูญเสียลูกสาวของเธอไป เธอก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป พอเวลาใกล้จะถึงวันครบรอบวันจากไปของลูกสาวเธอในปี 2006 ความรู้สึกต่างๆ มันก็ย้อนกลับมารบกวนจิตใจเธออีก จากข้อมูลของแมตต์เบเกอร์ที่เป็นสามีของเธอบอกว่า ตั้งแต่วันครบรอบจากการจากไปของลูกสาว แครีเองก็เริ่มกลับมามีอาการซึมเศร้าอีกครั้ง ซึ่งเธอต้องใช้ยานอนหลับมาอยู่เรื่อยๆ แมตต์และแครีพบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองเวโกที่รัฐเท็กซัส เพียงระยะเวลาแค่ 3 เดือนในการคบหาดูใจกัน ทั้งสองได้ตัดสินใจแต่งงานกันครับ เรื่องนี้มันทำให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกตกใจ และไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แต่ทั้งคู่ได้แสดงให้เห็นถึงความรักที่มีให้กัน จนได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปตามลำดับ แมทเป็นคนที่ชอบเข้าโบสถ์มากๆ ซึ่งในเวลาต่อมาเขาเลือกที่จะศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยศาสนศาสตร์แห่งหนึ่ง จนสุดท้ายเขาได้กลายไปเป็นศิษยาภิบาลในที่สุดครับวกกลับไปในวันที่ 4 เมษายน เธอได้ไปปรึกษากับจิตแพทย์ว่าเธอไม่ได้แค่เครียดเรื่องลูกสาวอย่างเดียว แต่เธอเริ่มมีปากเสียงกับแมทบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตั้งแต่แต่งงานกันมา เรื่องทะเลาะกันมันแทบไม่มีเลย แต่ช่วงหลังมันบ่อยขึ้น แล้วเริ่มรุนแรงมากขึ้น เธอจึงอยากรู้ว่าเธอควรจะทำอย่างไรต่อไป เพราะเธอเครียดกับเรื่องนี้มากจริงๆ และมันอาจจะส่งผลไปยังลูกๆของเธอได้ ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเธอยังไม่ดีขึ้น ต่อมาจิตแพทย์ได้พยายามแนะนำให้เธอเริ่มใช้เวลาอยู่กับลูกๆให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน ลูกๆของเธอจะสามารถช่วยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาได้อย่างแน่นอน จากนั้นค่อยๆพยายามเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามี โดยเป็นการพากันออกไปข้างนอกทำกิจกรรมยามว่างร่วมกันบ่อยขึ้น เพราะคนที่เป็นพ่อเองคงไม่อยากเห็นลูกเศร้าหรือไม่มีความสุข หลังจากที่พูดคุยปรึกษาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอก็มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เธออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับสามีและครอบครัวให้มันดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อถึงวันที่ 7 เมษายน ปี 2006 เวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆ ทั้งคู่ได้ออกไปทำกิจกรรมร่วมกัน โดยเป็นการพาเด็กๆไปฝึกว่ายน้ำครับ พอกลับมาถึงบ้านพวกเขาได้ส่งเด็กๆเข้านอน แครี่กับแมทได้นั่งดื่มจิบไวน์กันเบาๆ เพื่อผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า ต่อมาแครี่ได้ถามแมทว่าอยากดูหนังเรื่องแรกที่พวกเขาเคยดูด้วยกัน ในสมัยที่เดทกันใหม่ๆหรือไม่ แมทเองเห็นว่าพวกเขามีเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้ว และในเมื่อสิ่งนี้มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาดียิ่งขึ้น เขาก็อยากที่จะทำ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม เขาจึงตัดสินใจออกจากบ้าน เพื่อขับรถออกไปเช่าหนังกับที่ร้านแห่งหนึ่ง บวกกับแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มด้วยระหว่างทาง หลังจากที่เขากลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงคืน เขาเข้าไปในบ้านตามปกติ แต่พอจะเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน เขาพบว่าประตูมันถูกล็อก เขาได้เคาะประตูเรียกแครี่ แต่เธอไม่เปิด มันแปลกๆ เขาจึงไปหาไขควงมาไขประตูครับ พอเขาเปิดประตูเข้าไปได้ สิ่งที่เขาเห็นคือภรรยาที่นอนเปลือยกาย หมดลมหายใจอยู่บนเตียง เขาตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาได้พยายามเขย่าตัวเธอก็แล้ว เรียกเธอก็แล้ว แต่เธอไม่ตอบสนองอะไรเลย เขาทำอะไรไม่ถูก จากนั้นพอตั้งสติได้ เขาจึงได้โทรหา 911 เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาที่บ้านโดยด่วน
You at 911, do you have an emergency?
Yes, I think my wife just committed suicide.
Tell me exactly what happened.
My wife is laying in the bed,
Uh-huh.
and her lips are blue, hands are cold, and there's a note that says, "I'm sorry," basically.
Is she conscious?
No, she's not.
Breathing?
No. She's not breathing at all. No pulse or anything.
จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายได้แนะนำให้เขาอุ้มตัวเธอลงมาไว้ตรงพื้น และทำ CPR ระหว่างที่รอรถพยาบาลและตำรวจไปหาที่บ้าน ไม่นานเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุ จากนั้นพวกเขาได้พยายามทำให้แครี่ฟื้นคืนมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเธอไว้ได้ครับ และเธอเสียชีวิตไปในที่สุด สิ่งที่แมทพูดกับตำรวจในคืนนั้นคือ หลังจากที่เขาออกไปเช่าหนังข้างนอก และกลับมาถึงบ้าน ประตูห้องนอนมันก็ล็อก ซึ่งมันก็ผิดปกติ และพอเขาสามารถเข้าไปข้างในได้ เขาก็เห็นเธออยู่ในสภาพนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งตอนนั้นเธอนอนเปลือยกายอยู่ แต่พอเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังมา เขาจึงสวมเสื้อกับกางเกงให้เธอ เพราะเขาเชื่อว่าแครี่คงไม่อยากถูกคนแปลกหน้าเห็นว่าเธอกำลังโป๊อยู่ นอกจากนี้เขายังบอกกับตำรวจอีกว่า ช่วงนี้แครีมีอาการซึมเศร้าอย่างหนัก เพราะมันอยู่ในช่วงครบรอบจากการจากไปของลูกสาวคนแรก และเธอกินยานอนหลับอยู่บ่อยครั้ง เพราะคิดมากจนนอนไม่หลับ เขาจึงเป็นกังวลว่าเธออาจจะกินยานอนหลับเกินขนาด เพื่อฆ่าตัวตายหรือไม่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในเมืองเล็กๆ แห่งนี้ ไม่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชันสูตรพลิกศพในตอนนั้น สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้คือ ถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุ ตัวผู้เสียชีวิต และส่งให้กับผู้พิพากษาคนหนึ่ง และได้มีการพูดคุยกันถึงสิ่งที่พวกเขาพบในที่เกิดเหตุ โดยผู้พิพากษาคนนี้จะเห็นแค่รูปกับคำบรรยายจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น สิ่งที่พวกเขาพบก็จะมีขวดไวน์ที่มีรสชาติคล้ายๆกับส้ม และพีชวางอยู่บนโต๊ะ นอกจากนี้ยังมีกล่องยานอนหลับ2ชนิดวางอยู่บริเวณใกล้ๆกันอีก สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับจดหมายลาตาย ที่ถูกพิมพ์ขึ้นมาด้วย จากนั้นผู้พิพากษาคนนี้ได้มอง และวิเคราะห์ตามเหตุการณ์ไปตามปกติ และได้บอกว่าแครีนั้นได้ฆ่าตัวตายจริงๆ แถมผู้พิพากษาคนนี้ไม่ได้สั่งให้มีการชันสูตรพลิกศพ หรือมีการสืบสวนสอบสวน เพื่อตรวจเช็คความจริง หรือหาสาเหตุการตายเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ จากนั้นใบมรณบัตรได้มีการส่งต่อไปให้กับตำรวจ เพื่อที่จะดำเนินเรื่องแจ้งครอบครัวต่อไปคำพูดของแมทตอนที่อยู่ในโบสถ์มันฟังดูศักดิ์สิทธิ์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วไปที่เข้าไปในโบสถ์มาก แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคำพูดที่เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไป มันเหมือนจะฟังไม่ขึ้นสักเท่าไหร่นี่สิครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาสวมเสื้อสวมกางเกงให้ภรรยา เขาไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ตอนที่อยู่ในสายกับเจ้าหน้าที่ บวกกับไทม์ไลน์ที่เขาบอกว่าเขาออกไปเช่าหนัง เติมน้ำมัน มันไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ จากสภาพศพของเธอมันมีรอยเขียวช้ำ เป็นรอยซึ่งเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงหลังจากการตาย โดยเป็นการตกของเม็ดเลือดแดงตามแรงโน้มถ่วง เมื่อหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิต เม็ดเลือดแดงภายในร่างกายจะค่อยๆตกลงไปด้านล่างทางเส้นเลือด และจะเกิดการสะสมที่เส้นเลือดฝอยที่ผิวหนังบริเวณนั้นทำให้ปรากฏเป็นสีคล้ำที่ผิวหนังทางด้านล่าง ซึ่งมักจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่1หรือ2ชั่วโมงหลังจากการตายไปแล้วครับ และนี่คือพื้นฐานความรู้เบื้องต้นของตำรวจที่จับผิดตรงนี้ได้ จึงไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่เขาบอกว่าราวๆ45 นาที ที่กว่าจะกลับมาถึงบ้าน ซึ่งไม่ถึง1ชั่วโมง นั่นหมายความว่าเธออาจจะเสียชีวิตนานกว่าเวลาที่เขาบอกนั่นเองครับ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีการสืบสวนสอบสวนต่อ จึงทำให้เรื่องนี้มันเงียบไป ครอบครัวได้นำร่างของเธอไปฝัง และจัดงานศพตามปกติใน2วันถัดไปครับ หลังจากที่งานศพเสร็จสิ้น พ่อแม่ของแครี่อย่างจิม และลินดา ไม่เชื่อว่าลูกสาวของพวกเขาจะฆ่าตัวตายจริงๆ เพราะในคืนที่เธอเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง พวกเขายังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลย เธอไม่มีอาการของคนที่เศร้า หรือมีอะไรอยู่ในใจ พูดง่ายๆว่าเธอไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับพ่อแม่ครับ เหตุผลที่จิมและลินดาพูดต่อคือ แครี่มีลูกสาวอีกตั้ง2คน เธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เธอจะมาทิ้งลูกๆให้อยู่กับแมทเพียงลำพังมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย จิมและลินดาไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่าลูกสาวนั้นฆ่าตัวตายจริงๆ ต่อมาลินดาได้เรียกให้น้องสาวของเธออีก2คนมาช่วยตามหาความจริง เพราะทุกคนในครอบครัวไม่มีใครเชื่อเลยครับ น้องสาวของลินดาเองตั้งแต่รู้ว่าแครี่จะแต่งงานกับแมท พวกเธอไม่เคยชอบความคิดนี้เลย และไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก แต่พวกเธอไม่ได้ขัดขวางอะไร เพราะเห็นว่ามันเป็นความสุขของแครี่ ซึ่งไม่คิดว่ามันจะลงเอยแบบนี้ จากนั้นครอบครัวของลินดาได้มีการสืบหาเบาะแสด้วยตัวเองสำหรับเรื่องนี้ สิ่งที่พวกเขาทำอย่างแรกคือ เชิญให้คนที่รู้จักแครี่และสนิทด้วยมาพบที่บ้าน เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งก็จะมีหลายๆ คนมาให้ข้อมูลคล้ายๆกันอยู่นะครับว่า จริงๆ แล้วแมทไม่ใช่คนดีอะไร เบื้องหน้าเขาคืออยู่ในโบสถ์เป็นคนที่คอยฟูมฟัก และเลี้ยงดูให้ผู้อื่นเชื่อ เติบโตขึ้นให้มีวุฒิภาวะทั้งในความเชื่อ ความคิด และการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นต้น แต่เบื้องหลังของเขาคือ การนอกใจ เขาพยายามใช้เบื้องหน้าในการเข้าใกล้กับผู้หญิง บางคนถึงกับถูกลวนลามบ้างก็มี มันจะมีญาติคนหนึ่งของแครี่ได้บอกว่า ช่วงที่ลูกสาวคนแรกของเขาอยู่ที่โรงพยาบาล เธอเห็นแมทพยายามจะทำอะไรบางอย่างกับเพื่อนของครอบครัว ที่มาให้กำลังใจคาซิดี้ที่ตอนนั้นกำลังอยู่ในห้อง ICU ด้วยนะครับ ข้อมูลตรงนี้ถือได้ว่าสำคัญอยู่พอสมควร เพราะอาจจะเป็นชนวนให้พวกเขาทะเลาะกัน และมีปากเสียงกันก็ได้ ต่อมาในเดือนพฤษภาคมปี 2006 1 เดือนผ่านไปจากการจากไปของแครี่ แม่ของเธอยังเดินหน้าหาความจริงต่อไปครับ โดยครั้งนี้เธอได้ติดต่อไปยังจิตแพทย์ที่แครี่เคยไปหาก่อนที่จะเสียชีวิต และได้มีการพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ สิ่งที่จิตแพทย์คนนี้ได้เปิดเผยออกมาคือ ครั้งสุดท้ายที่ได้มีการพูดคุยกันกับแครี่ แครี่บอกว่าเธอแอบไปเห็นกล่องยานอนหลับที่ถูกทุบให้เป็นผงๆอยู่ในกระเป๋าของแมท เธอคาดว่าสามีของเธอมีความคิดที่จะทำอะไรสักอย่างกับเธอหรือเปล่า เธอได้เอ่ยถึงชีวิตการเป็นอยู่หลังจากแต่งงาน ช่วงแรกๆมันก็ดี แต่หลังๆมานี้ความสัมพันธ์มันแย่ลงเรื่อยๆ โดยเธอได้ให้เหตุผลว่าแมทไม่อยากที่จะมีอะไรกับเธอเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แมททำตัวห่างเหินกับเธอมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มไม่สนใจอะไรเธออีกแล้ว เหมือนแค่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกันเฉยๆ แต่ไม่ยอมพูดคุยกันแบบคนรัก เธอพูดอีกว่าเธอค่อนข้างมั่นใจว่าสามีของเธอกำลังนอกใจเธออยู่แน่ๆ ข้อมูลตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่อาจจะเป็นแรงจูงใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้แมทอาจจะเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นทั้งหมดก็เป็นได้ ภายในเดือนเดียวกัน มันมีบิลโทรศัพท์ของแครี่ส่งไปหาลินดาที่บ้าน สิ่งนี้มันยิ่งทำให้คนที่บ้านสงสัยในตัวแมทเพิ่มขึ้นไปอีก นั่นก็คือในบิลโทรศัพท์มันบอกหมดเลยว่าแมทยังโทรเข้ามือถือของแครี่ทั้งๆที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว ตัวอย่างเช่นภายใน1อาทิตย์ มันมีการโทรเข้าจากแมทมากถึง 180 ครั้งเลยครับ ตามรายงานได้บอกว่าแมทได้นำมือถือนี้ให้กับสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่ชอบมาที่โบสถ์อยู่บ่อยๆ โดยเธอมีชื่อว่าวาเนสซ่า บูลส์อายุ 23 ปี ตามข้อมูลได้เปิดเผยออกมาว่าวาเนสซ่าได้ถูกเชิญไปร่วมงานวันเกิดของลูกสาวอีกคนหนึ่งของแมทชื่อเคนซี่ที่มีอายุครบ 10 ขวบพอดีในวันที่ 23 เมษายน ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่แครีเสียชีวิตไป คนที่ไปในงานวันเกิดของเคนซี่ก็มีคนมากหน้าหลายตามาอวยพรวันเกิด แต่คนที่อยู่ค้างคืนก็จะมีแต่วาเนสซ่าคนเดียวครับ บางรายงานได้เปิดเผยว่ามีผู้คนเริ่มเห็นเธอและแมทออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น ออกไปช้อปปิ้งซื้อของในเมือง ซื้อแหวนมั่น แถมมีการมองหาบ้านใหม่ด้วยกันอีกด้วยนะครับ หลายๆ คนต่างคิดแล้วว่าแมทจะ move on เร็วเกินไปหรือเปล่า ภรรยาที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายปี ลืมได้แล้วจริงๆหรอ คำถามมากมายมันอยู่ในหัวของผู้คนและครอบครัวของแครีเองด้วยเช่นกันครับ ซึ่งหลังจากที่ลินดาได้เช็คดูประวัติการโทรเข้าออกมือถือของแครีที่วาเนสซ่าน่าจะยังใช้อยู่ มันทำให้พวกเขารู้แล้วว่าแมทน่าจะนอกใจแครีไปมีคนใหม่จริงๆ แต่จะใช่แรงจูงใจทั้งหมดหรือไม่ ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ จนกว่าจะมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ ลินดาและครอบครัวต่างเชื่อว่าหลักฐานเท่าที่มี มันน่าจะเพียงพอต่อการส่งต่อไปยังหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เพื่อที่จะโน้มน้าวให้พวกเขาเชื่อว่าการนอกใจของแมทไปมีคนอื่นคือแรงจูงใจที่เขาฆ่าภรรยาตัวเอง ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายอย่างที่ได้เห็นกัน และอยากให้ตำรวจเชิญเขาไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมด อย่างไรก็ตามในวันที่ 30 พฤษภาคม ตำรวจได้เชิญให้แมทไปที่โรงพักเพื่อพูดคุย ซึ่งเขาได้ทำการปฏิเสธทุกอย่าง เขาได้อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับวาเนสซ่าว่าพวกเขาเป็นแค่เพียงเพื่อนกันเท่านั้น เขาไม่ได้นอกใจภรรยาของเขาเลย แต่ตอนที่เธอเสียชีวิตไป เขาได้เริ่มคุยกับวาเนสซ่ามากขึ้น และในภายหลังพวกเขาเริ่มคบหาดูใจกันปกติเหมือนคนทั่วไป หลังจากมีการพูดคุยอะไรกันจบแล้ว ตำรวจเองยังไม่สามารถหาเหตุผลอะไรมาทำให้เรื่องนี้ กลายไปเป็นคดีฆาตกรรมได้ ด้วยเหตุนี้มันทำให้พวกเขาหมดหนทางในการดำเนินเรื่องต่อไป ทางครอบครัวจึงได้ตัดสินใจจ้างนักสืบที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งมาทำคดีนี้พร้อมกับทีมงานของเขาด้วยครับ สิ่งที่นักสืบเห็นอย่างแรก และคิดว่ามันผิดปกติตั้งแต่เข้ามาทำคดีนี้คือ จดหมายลาตายของแครีนักสืบพูดถึงในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์พูดถึงเรื่องกินยานอนหลับเยอะๆ แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเขียนจดหมายลาตายได้ ซึ่งถ้าเขียนด้วยมือมันไม่เร็วกว่าหรอ จากนั้นนักสืบเริ่มที่อยากจะขอตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของแมทครับ เพื่อเช็คว่าจดหมายลาตายนี้ถูกเขียนขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ต้องทำเรื่องขอไปยังศาลซึ่งมันต้องใช้เวลา ในขณะเดียวกันแมทเองที่ยังคงดำรงหน้าที่ในโบสถ์อยู่ทุกๆอาทิตย์ ซึ่งตอนนี้เขาได้ถูกไล่ออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ เพราะเขาไม่ปรากฏตัวขึ้นอีกเลยหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว หลายๆ คนคาดว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตใหม่อยู่กับวาเนสซ่ามากกว่า หลังจากที่ศาลอนุมัติให้มีการตรวจสอบที่บ้าน และเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา ตอนนั้นนักสืบกำลังเริ่มตรวจสอบคอมของแมท แต่เขากลับบอกว่าอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา อยู่ดีๆมันก็พัง และไม่สามารถใช้ได้แล้ว ซึ่งบังเอิญมากที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ต่อมาพวกเขาได้ไปเช็คคอมที่เป็นของโบในตอนที่เขาทำงานอยู่ แต่มันได้หายไปครับ โดยแมทได้ให้เหตุผลว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันหายไปได้อย่างไร อาจจะมีโจรบางกลุ่ม แอบมาขโมยก็เป็นไปได้ เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรื่องนี้มันยิ่งฟังไม่ขึ้นครับ มันบังเอิญมากจนเกินไปสำหรับนักสืบ ต่อมาพวกเขาได้พยายามขอให้มีการชันสูตรพลิกศพเพื่อค้นหาความจริง มันน่าจะง่ายมากกว่า จนในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี 2006 ตำรวจได้ส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาล และศาลได้อนุมัติ จนสุดท้ายพวกเขาได้นำร่างของเธอไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ต่อมาหลังจากการชันสูตรศพของแพทย์นิติเวชได้เปิดเผยออกมาว่า มันมีร่องรอยของยานอนหลับชนิดหนึ่งอยู่ในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อของเธอ และยานอนหลับชนิดนี้หลังจากที่มีการตรวจสอบ เธอไม่เคยซื้อมันมากินเลย มันจะเป็นยาตัวอื่น ซึ่งปกติเธอจะใช้แค่ยาชนิดเดียวกันตลอดทุกครั้งที่เธอใช้ ทีมแพทย์ยังได้เปิดเผยเรื่องของปาก และจมูกว่ามันมีรอยช้ำเล็กน้อย ซึ่งคาดกันว่าเธอน่าจะถูกใช้อะไรบางอย่าง ทับไปที่ใบหน้า จนทำให้เธอหมดลมหายใจไป ถึงแม้ว่าผลตรวจที่ออกมา มันแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน แต่มันก็ยังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะไปบอกได้ว่านี่คือการฆาตกรรม หลังจากผลตรวจออกมาทำให้ฝั่งครอบครัวของแครีเชื่อว่าแมทยังต้องมีอะไรอีกมากมายที่เขายังพูดออกมาไม่หมด ซึ่งปลายเดือนกรกฎาคม ลินดาได้ยื่นฟ้องร้องคดีการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติต่อศาลครับ ในขณะเดียวกัน แมทเองได้ย้ายหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุราวๆ 4 ชั่วโมง นักสืบเองได้พยายามหาเบาะแสของคอมที่เขาเคยใช้ในออฟฟิศก่อนที่จะถูกไล่ออก นักสืบได้ติดต่อไปยังไอทีให้ช่วยเช็คดูว่าเครื่องที่ถูกขโมยไป ไม่ว่าจะเป็นจากเซิร์ฟเวอร์หรือ Company Server Network ซึ่งมันจะสามารถตรวจเช็คได้ทั้งหมดว่าใครใช้ทำอะไรบ้าง โดยข้อมูลที่ได้มาคือแมทเคย search หาคำว่า คนตายจากการกินยาเกินขนาดเป็นอย่างไร หรือยาอื่นๆที่ทำให้เสียชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องมีใบสั่งยาจากหมอ ต้นเดือนสิงหาคม ตำรวจได้เชิญให้วาเนซ่ามาพูดคุยบ้างครับ ซึ่งสิ่งที่เธอพูดออกไป คืออยู่ในทิศทางเดียวกันกับแมทเลยครับ ไม่แน่ใจว่าพวกเขามีการนัดแนะอะไรกันไว้ก่อนหรือเปล่า พอถูกถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ คือเธอใช้คำว่าเพื่อนก็แค่นั้น แต่วันที่เธอเข้ามาหาตำรวจ เธอได้เล่าต่อว่าตอนนี้เธอกับแมทไม่ได้มีอะไรต่อกัน เธอกับเขาได้เลิกกันไปแล้ว สิ่งที่ทำให้เธอเลิกกับเขาคือ เธอไปได้ยินข่าวลือบางอย่างที่ไม่ดี ว่าเขาฆ่าภรรยาตัวเอง เธอจึงขอถอยห่างจากเขาดีกว่า ต่อมานักสืบได้ยื่นจดหมายร้องเรียนถึงอัยการเขตให้ดำเนินคดีที่แมทอาจจะเป็นผู้ร้าย แต่เรื่องทั้งหมดมันยังไม่สามารถไปต่อได้ ถ้าตัวผู้พิพากษาคนแรกที่ได้ตัดสินไปว่าแครีฆ่าตัวตายไม่ยอมเปลี่ยนคำตัดสิน ต่อมาในวันที่ 17 กันยายน ปี 2006 ผู้พิพากษาหลังจากที่ได้รับทราบถึงหลักฐานต่างๆที่มี และความเป็นไปได้ที่เรื่องนี้มันอาจจะเป็นการฆาตกรรม เขาได้เปลี่ยนคำตัดสินไปตามที่ทุกๆคนคาดหวังไว้ครับ ซึ่งตอนนี้คดีของเรื่องดังกล่าวที่เป็นการฆ่าตัวตายได้กลายไปเป็นการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วครับ ตอนนี้คดีดังกล่าวได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว จึงทำให้นักสืบเริ่มดำเนินการที่เหลือต่อได้ โดยในภายหลังพวกเขาได้ยื่นเรื่องถึงศาลให้ออกหมายจับแมทในคดีฆาตกรรมแครีแต่ไม่นานเลยครับแมทอยู่ดีๆก็มารายงานตัวกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และถึงแม้ว่าเขาจะถูกจับเขายังสามารถประกันตัวเองออกมาได้ด้วยวงเงิน 200,000 ดอลลาร์ครับ จากนั้นเขาได้พูดออกสื่อถึงเรื่องทั้งหมดว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย เขาเองก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคนอื่นๆในครอบครัว เขาอยากให้ทุกๆคนเข้าใจในมุมมองของเขาด้วย หลังจากที่เขาได้เปิดเผยตัวตนผ่านสื่อ มันเริ่มมีผู้หญิงบางคนเริ่มออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจถึงเรื่องที่เขาเคยลวนลามเธอด้วยครับ สิ่งนี้มันก็ไปสอดคล้องกับคนอื่นๆที่เคยไปให้ข้อมูลกับทางลินดา ช่วงที่แครีเสียชีวิตใหม่ๆด้วย ไม่พอแค่นั้น ผู้หญิงบางคนได้กล่าวว่าเธอถูกแมทพูดจาคุกคามทางเพศกับเธออีก และเหตุนี้เองครับทำให้ในอดีตช่วงที่เขาเป็นอาสาสมัครให้กับองค์กรแห่งหนึ่ง ถูกสั่งให้หยุดงาน และไม่ต้องมาเป็นอาสาสมัครอีก เนื่องจากมีผู้หญิงบางส่วนได้ร้องเรียนไปยังองค์กรนี้ว่าเขาชอบลวนลามผู้หญิงและเด็กคนอื่นๆ จากประวัติตรงนี้และเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันทำให้หลายๆ อย่างสอดคล้องกันมากขึ้น แต่แมทปฏิเสธทุกอย่างครับ ว่าไม่เป็นความจริง เวลาได้เดินไปเรื่อยๆ ทางนักสืบเองได้รวบรวมหลักฐานต่างๆ ไว้มากมาย จนในต้นปี 2007 แม้ว่าหลักฐานที่พวกเขามี มันน่าจะเพียงพอในการดำเนินคดีนี้กับแมทได้ แต่สุดท้ายศาลเห็นว่ามันยังอ่อนเกินไป จึงทำให้เรื่องทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น และในส่วนของการตั้งข้อหาหรือฟ้องร้องต่างๆ ได้ถูกยกฟ้องไปครับ นักสืบและครอบครัวยังไม่หมดหวังที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่แครีนะครับ โดยในเดือนมกราคมปี 2009 หลังจากที่นักสืบและตำรวจร่วมมือกันตามหาความจริงอยู่นับปี นักสืบได้เชิญให้ผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญที่สามารถทำให้ผู้ต้องสงสัย เปิดเผยความจริงออกมาได้ มาร่วมงาน เขามีชื่อว่าแอบดอน โรดริเกส และมีฉายาติดตัวคือ นักสืบผู้รอบรู้ สิ่งที่เขาทำอย่างแรกคือศึกษาคลิปสอบสวนที่เธอเคยให้การกับตำรวจก่อนหน้านั้น จากนั้นไม่นานแอบดอนสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่เธอพูดออกมาทั้งหมดมีแต่เรื่องโกหก มันไม่ใช่ว่าเธอไม่มีอะไรจะเสีย แต่เธอกลัวจะเสียอะไรบางอย่างมากกว่า เพราะเธอรู้เรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างไร แต่เธอเลือกที่จะไม่บอก สิ่งที่แอบดอนทำคือ เขาได้เชิญให้วาเนซ่ามาที่โรงพัก ส่วนเขานั้นได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าเธอยอมที่จะพูดความจริงออกมา เธอจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษ หรือถูกตั้งข้อหาต่างๆ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดครับ เขาสอบถามเธอไปว่าแมทได้เล่าอะไรให้เธอฟังเกี่ยวกับการตายของแครีหรือไม่ เธอบอกว่าใช่ เขาฆ่าภรรยาตัวเอง เพื่อที่จะมาอยู่กับเธอ เพียงแค่พยานปากจากวาเนซ่าก็สามารถเป็นหลักฐานที่เพียงพอในการยื่นเรื่องถึงศาลให้มีการพิจารณาคดีใหม่ได้แล้วครับ และเกือบๆ3 ปีกับการรอคอยความยุติธรรม มันก็สำเร็จจนได้ หลังจากที่นักสืบได้อัปเดตข่าวนี้ให้กับลินดา และคนอื่นๆในครอบครัวรู้ พวกเขาต่างร้องไห้และยินดีมากๆ จากนั้นในเดือนมีนาคมปี 2009 แมทถูกตำรวจจับกุมในข้อหาฆาตกรรม และพยานปากสำคัญที่ตำรวจมีตอนนี้ก็คือวาเนสซ่านั่นเองครับ พอศาลได้เชิญให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปรับฟังการพิจารณาคดี วาเนสซ่าที่เป็นตัวละครสำคัญได้ยืนยันต่อศาลว่า เธอรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และมันเป็นแมทจริงๆที่ก่อเหตุดังกล่าว เพื่อที่เขาจะได้มาอยู่กับเธอ หลังจากที่ศาลได้ดูหลักฐานทั้งหมด บวกกับพยานที่ฝั่งของแมทเองไม่ได้เบิกตัวพยานคนไหนเลย และไม่สามารถโต้แย้งกับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างหนักแน่นมากนัก ศาลจึงได้ตัดสินให้แมทมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมในวันที่ 13 มกราคมปี 2010 และจะอยู่ในคุกเป็นเวลานานถึง 65 ปี ซึ่งเหตุผลหลักๆ คือคำให้การของเขาระหว่างที่คุยกับตำรวจ หรือสื่อเองมันไม่สอดคล้องกัน บวกกับเวลาที่เขาบอกว่าออกไปเช่าหนัง เติมน้ำมันกลับมาบ้านประมาณ 45 นาที ซึ่งยิ่งไม่สอดคล้องกับสภาพศพของแครีที่ดูเหมือนจะเสียชีวิตนานก่อนหน้านั้นอีก นอกจากนี้หลักฐานที่สำคัญที่ช่วยเพิ่มความหนักแน่นมากขึ้นก็คือวาเนสซ่าที่มาเป็นพยาน เธอได้พูดความจริงออกมาทั้งหมด และบอกว่าแมทได้วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้า โดยที่ตัวเธอเองไม่รู้ด้วยซ้ำ จนเขาได้มาเล่าให้กับเธอฟังในภายหลัง เธอไม่สามารถพูดกับใครได้เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นเธอก็จะถูกตั้งข้อหาด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งมีนักสืบได้ยื่นข้อเสนอให้เธอพูดความจริงออกมานั่นเองครับ เธอเปิดเผยต่ออีกว่า ความสัมพันธ์ของพวกเธอนั้นเริ่มต้นมาเป็นเดือนก่อนที่แครีจะเสียชีวิตไป เวลาที่เขาอยู่กับเธอ เขามักจะพูดในสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับภรรยาตัวเอง ว่าเป็นเหมือนยายแก่ยายอ้วนบ้างแบบนี้ครับ แต่เธอไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรที่ร้ายแรงขนาดนี้ได้ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุแมทได้เล่าถึงรายละเอียดทั้งหมดว่าเขาทำอะไรกับเธอบ้าง และการตายของเธอคือ เขาบังคับให้เธอกินยานอนหลับหลายๆเม็ด ใส่กุญแจมือของเธอทั้งสองข้าง บวกกับใช้มือขวาปิดไปที่จมูกและปากของเธอ เพื่อให้หมดลมหายใจไป จากนั้นเธอเริ่มถอยห่างจากเขามากขึ้น เพราะเธอเองก็กลัวเหมือนกันครับ แต่แมทยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไป และไม่พูดถึงภรรยาของเขา หรือขอโทษกับครอบครัวแครีเลย นอกจากนี้เขายังสามารถยื่นขอทัณฑ์บนได้ในปี 2039 อีกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเขาจะมีอายุได้ราวๆ 68 ปี อย่าพยายามเป็นมือที่3เพื่อทำลายความงดงามของความรัก อย่าได้ทอดสะพานเพื่อทำความรู้จักกับคู่รักของคนอื่น เพราะความรักมันต้องเกิดจากความถูกต้องและความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ไปแย่งใครมาเพื่อครอบครอง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ